สวัสดีครับเดี๋ยวมาทำคลิปอธิบายการใช้งานรถตัดหญ้าเดินตามคันนี้เป็น OREC นะครับ AM71B นะครับ คันนี้มา พร้อมเครื่องยนต์ Mitsubishi นะครับขนาด7แรงนะครับ เครื่องยนต์7แรง GM 231L นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเดี๋ยวตอนขนส่งไปนะครับผมจะ ปิดก๊อกน้ำมันไปนะครับก๊อกน้ำมันอยู่ตรงมือนิ้วมือที่ผมชี้นะครับ นี่ครับผมจะปิดก็คือดันไปด้านข้างแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดมุมนี้นะครับ นี่นะครับ ดันมาด้านข้างแบบนี้นะครับไปถึงคุณลูกค้าค่อยเปิดน้ำมันก็คือดันลงด้านล่างนะครับ ดันลงด้านล่างแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้าๆนะครับ ดึงก้านโช้คนะครับ ก้านโช้คตัวนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงสตาร์ท ถ้าครั้งสองครั้งไม่ติดก็ให้ปิดโช้คนะครับ ปิดโช้ค นะครับ หรือว่าถ้าเครื่องยนต์ติดแล้วตั้งแต่ตอนแรกก็ ปิดโช้คนะครับหลังจากนั้นก็คันเร่งนะครับคันเร่งจะอยู่ด้านบนตัวด้านซ้ายนะครับตัวนี้นะครับคันเร่ง ตัวนี้ควบคุมการเดินหน้าและถอยหลังด้วย ก้านโยกตัวด้านขวานะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จะเหมือน เบรกนะครับอยู่กับที่นะครับก็คือรถจะไม่เคลื่อนที่สมมุติ เราใส่ไว้ที่เกียร์ใดก็ตามนะครับ สมมุติเราต้องการเดินนะครับความเร็วก็จะเลือกได้ที่ เกียร์ชุดนี้เลยก็จะมีเกียร์เต่า เกียร์ว่างเกียร์กระต่ายก็คือเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างเกียร์สองนั่นแหละครับประมาณนี้ในคลิปผมตัดเกียร์สองนะครับในคลิปที่ตัดหญ้า ต้องการจะสั่งรถให้เดินก็คือดันที่ก้านโยกด้านขวานะครับดันไปข้างหน้า รถก็จะวิ่งไหลตามเกียร์ที่เราใส่ไว้นะครับ ถอยหลังก็คือดันกลับมาด้านหลังแบบนี้นะครับรถก็จะถอยหลังนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ แล้วจะมี ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น diff lock นะครับ diff lock จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวก้านกำตัวใหญ่ด้านขวาตัวนี้นะครับ เวลาใช้งาน diff lock ก็คือกำขึ้นด้านบนแล้วปล่อยลง อันนี้ diff lock จะทำงาน diff lock ทำงานคือจะเป็นในลักษณะที่ ล้อซ้ายขวาหมุนด้วยอัตรา1 ต่อ 1เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้ในกรณี ดันกอหญ้าใหญ่ๆหรือว่าพื้นที่ขรุขระ หรือว่าไต่เนินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ล็อกเดินตรง นะครับใช้ diff lock แล้วพอที่เราจะเลี้ยวเพื่อให้เลี้ยวง่ายแล้วก็ปิด diff lock ก็คือกำเขี้ยวตรงกลางแล้วปล่อยลง นะครับ แบบนี้นะครับรถก็จะเลี้ยวง่ายนะครับ ถ้าเลี้ยวรถแล้วแข็งๆให้สังเกตดูว่าเรา กด diff lock ค้างไว้หรือเปล่านะครับ นะฮะถ้าปล่อยลงก็จะเลี้ยวง่าย นะฮะก็จะเป็น differential gear นะครับ ทีนี้ ตัวใบตัดจะอยู่ด้านซ้ายจะเป็นก้านโยกลูกรอกสายพานนะครับ อยู่ด้านซ้าย ดันเข้ามาหาตัวแล้วดันขึ้นให้สุดแบบนี้นะครับ ใบตัดก็จะทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ ปิดใบตัดก็ ดันลงด้านล่าง นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ และอีก 2 ตัวเล็ก ๆ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปรับแฮนด์สูงต่ำนะครับกำเข้ามา ขยับหน่อยนึงก็ได้นะครับ ขยับหน่อยนึงแล้วกำเข้ามาแล้วก็เลือก ความสูง ตรงเขี้ยวตรงนี้ก็จะ ดันเข้าไปนะครับ ก็ปกติก็อยู่ประมาณเบอร์นี้แหละครับ ส่วนตัวด้านซ้ายจะเป็นปรับแฮนด์ซ้ายขวา นะครับ ซ้ายขวา ก็แฮนด์ซ้ายขวาก็ใช้ในกรณีที่เราไม่อยากเดินย่ำนะครับ อาจจะมี เศษ น้ำเศษ หนามอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ให้รถย่ำอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็ลองดูอีกทีนึงก็คือใช้เวลาไต่เนิน นะครับ เราเดินในนี้อีกมุมหนึ่งแล้วก็รถเดินอีกมุมหนึ่งมุมเอียงนะครับ ก็จะช่วยได้ดี นะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำนะครับ ปรับสูงต่ำที่เกลียวล้อหน้าเลยนะครับ ก็คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ปรับดู ถาดก็จะก้มต่ำลงหรือยกสูงขึ้น ลองตัดดูก่อนก็ได้ครับคุณลูกค้าว่าหญ้าเราที่ตัด เตี้ยประมาณไหนนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปได้นะครับใบตัดก็รับคมเจียคมได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูของเหลวต่อเลยนะครับ ของเหลวก็น้ำมันเชื้อเพลิงแนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์91 หรือ 95 นะครับ ไม่ต้องผสมนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะ ใช้ได้หมดเลย 91 95 นะครับ ตัวนี้มีน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ รถเก่าก็แนะนำอยู่ 60-80 ชั่วโมงกะประมาณเอาก็ได้นะครับ น็อตตัวด้านล่างนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์4จังหวะ เบอร์ 40 นะครับ จุดเติมอยู่ด้านบน ตัวนี้ความจุประมาณลิตรหนึ่งนะครับ เติมตัวนี้ได้เลย หรือตั้งรถให้ตรงๆนะครับ แล้วก็เติมรูล้นนี้เลย ล้นรูนี้นะครับ แล้วก็ปิด นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทางช่างจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้ำมันเกียร์จะมีอยู่ 2 จุด น้ำมันเกียร์ชุดเกียร์เดินจะเป็นตัวนี้นะครับ น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 ตัวนี้อยู่ประมาณ 2 ลิตรนะครับ น็อตเปลี่ยนถ่ายอยู่ด้านล่าง ตรงใต้เพลาล้อตรงนี้นะครับ ตรงมือผมชี้นะครับ จะมีเว้าอยู่นะครับ ตัวด้านหน้าเหมือนกัน น้ำมันเกียร์ชุดหัวเพลาตัด นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้จุดเติม ตัวนี้ประมาณ 0.5 ลิตร จุดเปลี่ยนถ่ายอยู่ด้านล่าง น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 นะครับ ตัวนี้ก็ระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายก็เป็นปีเลยครับ ไม่ต้องกังวลแต่ว่าคอยตรวจสอบว่ามันพร่องมันลดระดับหรือเปล่า บางทีอาจจะมีรั่วซึมอะไรประมาณนี้เราก็เติมได้เติมเพิ่มได้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเอาไปจัดส่งขนส่งให้นะครับ ก็ขนส่งเอกชน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไปทาง inbox อีกทีให้กับลูกค้าอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ